สบายดีป่ะลุงอีก
อิหยัง สิว่ากินข้าวนำลูกอีเด้อว่าได้เนาะ
อะไร
อ้าวโจกกินข้าวเองไปแล้วบ่ ใจน้องมาลูก
กอดกอด มันจับกอดอะไร แน่นอนกอดกอดกอด
แซ่บกินลูก
กอดกอดกอด
ถ้ามาแซ่บก็ไปจักมาตำกิน
ไปลูก ไหนไปกินข้าวบ่ กินข้าวไหมลูกไหม
แซ่บอยู่
เนี่ย
บ่แซ่บก็ไปตักเอามาจ้ำกิน
มากินข้าวไว้มากินข้าวไว้
ไปลี่เฮ็ดหยังน่ะ ขี้
เฮ้ยจ้ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มีป๊อป
บอก บอกเลาแล้วเด้ <coughs> มื้ออื่นเด้อเฒ่าเด้อแล้วเขาอ่านน่ะ ไปเอารถพี่น้องเอ้ย รถหนูกัดหนูแหนนั่นแหละ
มันควง งูควง
หนูควง
โดด โดดลงปักช่องมันก็ยังแหลนมาขึ้นคือเก่า
<laughs>
มันก็เข้าเซเว่นคือกัน
หนูเอออยู่เซเว่นนั่นเนาะ <coughs> จะว่าเขาอันไอ้โค้งถามเขาว่ารถไปหยังรถหนูกัดมา อันหนูน่ะไปลงอยู่ปากซองกันยังแล่นมาขึ้นข้อยก็บ่จื้อบ่อนมันเนาะจักข้อยว่าลงในไสแหละ
ลงมาเซเว่นเข้าเซเว่นเกี่ยวกลับมา หมอกับจอดรถอยู่เซเว่นรถไปทะเลขั้นจอดล้ำๆหมอก็แล่นไปเต้นขึ้นเข้าเก่า มันพยศ
มันจื้อเด้มันเหี่ยวเมียนแล้วเนาะพี่น้อง ค่อยล้างลูกลงบ่ต้องล้างให้มันเปื้อนหลายดอก
อีตัวตึง ตัวตึงเลยตัวตึงอย่าเฮ็ดตัวตึงอย่าเฮ็ดตัวตึง
เอ้า มุกสมองพี่น้องเอาบ่วงมาดูฮัม
บูชา
สุกเลย
ใช่บัว
นี่นะนี่มาขวามหมอน้ำฮ้อนนี่กระถึกอยู่นี่
แมวแมวแมว แมวแมวแมว
เอาถ่านเดี๋ยวก่อนเด้อลูก
เอาค่ะ
อีหลาแมวแมว
หาแล้ว
อีหลาแมวแมว อีหลาแมวแมว
เอาลงบ่มาม่านี่
ไปส่องทางพุ่นแหละมันอาจจะอยู่ประตูเพราะ
ไม่ชื่อ
หยอกกันกับยูกิพี่น้อง
แล้วก็ลูกไล่
บ่ได้เฮ็ดหยังเท่
ฮะ
เท่เบิ่ง
เออ แล้วทำไง
เนี่ยทางใน
เทพื้นนั่นได้แล้วแหละ
แล้วทำไง
โหคือไวแท้
หัว เมา
โอ้ ไวอหลี <coughs> สมองพี่น้อง สมองงัว งัวใหญ่เด้อพ่อตัวนี้
ล่มไหมลูกล่มไหม
ชิมก่อนพี่น้อง สิซิมให้พี่น้องเบิ่ง กินมาหลายเถื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ซิมมุกตัวนี้อีกซื่อๆอิหยังวะ แซ่บพี่น้อง ขมองงัว มุกใส่อืม ใบผักบัวหัวชิงไคร้ อันที่เห็นเป็นดำๆเนี่ยมันเลือดมันพี่น้องเลือดมันแห้งเขา พอผักบัวหัวชิงไคร้ผักผักนางตู่ เกลือเป็นนัว มุกแล้วเอาน้ำใส่น้ำ เผ็ดไฟไฟกลางสีแห้งกับแห้งสีอ่อนกับอ่อน ประมาณมุ้ง ที่อยากไปสมมุงพี่น้องเอ้ย คันขัวเอาก็สิไวกว่านี้แต่มันบ่แซ่บ มันบ่หอมใบตอง แซ่บพี่น้องเอ้ย
โลโล
มุกไปพ่อใหญ่พามกินกับข้าว
โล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 
เอากินดีดอกไปเบิดครึ่งหนึ่งนะ หวยมาทางนี้ต้มมาม่าให้บ่าวงามเพิ่นพี่น้อง บ่าวอีแอบ แซ่บได้มาม่าน้ำใสนี่พี่น้องเอ้ยสดแล้วมันสิมีแฮง
แอะแอะแอะโอ้ยกินเบิดแป้งเนาะคิด แป้งอันนี้น่าจะมาอยู่อัดอะไรบ่
แป้งนะคาราโมะนะ
เรื่องในปากแอะ
อ๋อ
แต่เกิดเนี้ย
หึ
พวกเกิดเนี้ยสีป่ะ
<laughs> มุกเขียดพ่อใหญ่ทรายได้เอามาให้อะนะ
สวัสดีพี่น้อง
พ่อใหญ่ทรายเอามาให้ กินอยู่บ่มีกะทิสิตักให้นี่ บ่กิน อุตส่าห์จงมันให้ โหสิกินเบิดเลยเด้
หวานหวาน
อืมหวานในทางหวานนะ มันบ่คือตอนเราซื้อมาแต่นะอ้าพี่น้องเบิ่งว่าจะพามกินข้าว
แล้วมุกมาให้บ่น่ะ
อืม เอามุกมาให้ห่อหนึ่ง มุกหนึ่ง ตัดไปอีแม่แต่เช้าบ่ โอ้ยกระเพาะก็มาขึ้นพี่น้องเอ้ยกินหมี่ก็ได้กินอีกก่อนเด้อสินะอีพอเราบ่กินเลยเด้จะซิมอีกแล้วแล้วถ้าจังซิมน้ำมันเขาเจ้ากินจังตักให้มันก็หวานขึ้นเกลือมันแหละ
ปิ้งหม้อแม่นะ
เอามาแล้ว
อืมแข็งอ่ะแข็ง
เขาเจ้าขายโลนั่นแหละ
ก็เลยตามไปโลตอนนั้นหนึ่งสี่สิบพัน
ลูกสมอง
ตื่นแล้วมาหาเราเองหัวใจไข่รังสิ่งศพบอกไปใครแล้วอื่นข้างมงนั่น
ได้อยู่แล้วเราใครแน่เลย
วัวชายาสอง
มันเป็นปูดขึ้นมามันจะสั่งกับปั้นถ้าบีบถ้าบีบในกดมันแน่นี่มัน
ไว้
ใจนะแล้วมันก็หยุบลงบีบได้มันไข่แค่กระดีอิ่มแล้วเอาไปชิมมันดูน้ำมีกะทิแต่ว่าหมากปิ้งหมูให้มันยังเงื่งกับพี่น้องไปในพามกินข้าวพี่น้องเลยกินบ่หลายเฮาสิมากินข้าวมองต่อพี่น้อง
ดูว่ายังมันอ่อนอยู่
เอิ้งหลง ให้เบิ่งนางเอิ้งหลง แจ่วแซ่บอยู่บ่เนาะ ตำแจ่วเหนียว เป็นจั่งใด บ่ไหว เราบ่มักหวาน
เครื่องเผ็ด พอกินมื้อแล้วก็มอง
บ่ กำลังว่าสิกิน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง